สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่องรวยไม่ยากช่องที่เราจะพาคุณเข้าใจหลักคิดทางการเงินการลงทุน และการสร้างฐานะอย่างมั่นคงวันนี้ เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่หลายคนสงสัย ความลับของคนที่รวยเงียบ คนกลุ่มนี้ไม่อวดไม่พูดเยอะ แต่กลับมีอิสระทางการเงินใช้ชีวิตเรียบง่าย และมั่นคงกว่าคนที่ดูรวยภายนอกหลายคนอาจคิดว่า พวกเขามีโชค หรือได้รับมรดกแต่แท้จริงแล้ว ความรวยเงียบเป็นผลลัพธ์ของแนวคิดการวางแผน และวินัยทางการเงินที่สั่งสมมานานวันนี้ เราจะมาวิเคราะห์อย่างเป็นระบบถึงหลักการที่อยู่เบื้องหลัง เพื่อให้คุณเข้าใจและสามารถนำไปใช้ได้จริง รวยเงียบไม่ได้หมายถึงการมีเงินจำนวนมากเพียงอย่างเดียว แต่คือการมีความมั่นคงทางการเงิน โดยไม่ต้องแสดงออกหรืออวดให้ใครเห็นคนรวยเงียบมักใช้ชีวิตเรียบง่าย แต่เบื้องหลังคือการวางแผนทางการเงินที่แข็งแรงและต่อเนื่อง พวกเขาเข้าใจว่าความมั่งคั่งไม่ใช่สิ่งที่ต้องโชว์ แต่เป็นสิ่งที่ต้องรักษาการมีเงินมากในวันนี้ ไม่ได้สำคัญเท่ากับการสามารถใช้ชีวิต โดยไม่ต้องพึ่งพาเงินเดือนหรือหนี้สินในวันพรุ่งนี้ ในเชิงเศรษฐศาสตร์พฤติกรรมของคนรวยเงียบสะท้อนแนวคิดของการบริโภคอย่างมีเหตุผล Rational Consumption Behavior ซึ่งมุ่งเน้นการใช้ทรัพยากรเพื่อเพิ่มคุณค่าในระยะยาวไม่ใช่เพื่อความพึงพอใจชั่วคราวพวกเขามองว่าการออม และการลงทุนคือการบริโภคในอนาคตที่มีมูลค่ามากกว่า และการตัดสินใจแต่ละครั้งต้องมีเหตุผลเชิงตัวเลขรองรับเช่นผลตอบแทนความเสี่ยง และค่าเสียโอกาสของเงิน อีกประเด็นสำคัญคือการเข้าใจมูลค่าของเวลาหรือ time value of money คนรวยเงียบตระหนักว่าการเริ่มออมและลงทุน ตั้งแต่เนิ่นๆ จะทำให้เงินทำงานแทนตนเองได้ในอนาคตผ่านพลังของดอกเบี้ยทบต้น compound interest พวกเขาไม่รีบรวยไม่คาดหวังผลตอบแทนระยะสั้น แต่สร้างระบบการเงินที่เติบโตช้า แต่มั่นคง ซึ่งแตกต่างจากคนทั่วไปที่มักมองการลงทุน เป็นการเก็งกำไรมากกว่าการสร้างทรัพย์สินระยะยาว หนึ่งในคุณสมบัติสำคัญของคนรวยเงียบคือการใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะที่แท้จริง หมายถึงการใช้จ่ายน้อยกว่ารายได้ และจัดการส่วนต่างนั้นอย่างมีประสิทธิภาพ พวกเขาเข้าใจหลักการออมก่อนใช้มากกว่าใช้ก่อนออม ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของการสร้างความมั่งคั่งการใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะไม่ได้แปลว่า ต้องอดออมอย่างทรมาน แต่คือการใช้เงินกับสิ่งที่มีคุณค่า และให้ผลตอบแทนในระยะยาวเช่นการศึกษาสุขภาพ หรือการลงทุนในสินทรัพย์ที่เติบโตได้ ในทางจิตวิทยาเศรษฐศาสตร์การควบคุมการใช้จ่ายต้องอาศัย self-control bias ที่มั่นคง เพราะมนุษย์มีแนวโน้มจะใช้เงินไปกับสิ่งที่ให้ความสุขทันที เช่นการช้อปปิ้ง หรือการบริโภคฟุ่มเฟือยคนรวยเงียบฝึกฝนตนเองให้ต้านแรงกระตุ้นเหล่านี้ และมองภาพใหญ่ในอนาคตพวกเขารู้ว่าการเก็บเงินวันนี้ไม่ใช่การเสียโอกาส แต่คือการซื้ออิสระในอนาคต ซึ่งเป็นคุณค่าที่สูงกว่าความสุขชั่วคราวจากการบริโภค การใช้ชีวิตต่ำกว่าฐานะยังช่วยสร้างอิสรภาพในการเลือก freedom of choice คนรวยเงียบไม่ต้องทำงานเพราะความจำเป็นทางการเงิน แต่ทำเพราะต้องการสร้างคุณค่าให้ตนเอง พวกเขามีอำนาจในการปฏิเสธโอกาสที่ไม่เหมาะสม และสามารถเลือกเส้นทางชีวิตได้อย่างอิสระการมีอิสรภาพเช่นนี้ ไม่อาจเกิดขึ้นได้หากไม่มีการบริหารรายจ่าย และการออมอย่างเป็นระบบ คนรวยเงียบมองการลงทุนไม่ใช่การพนันหรือการเสี่ยงโชค แต่เป็นกระบวนการที่มีหลักการและเหตุผลชัดเจน พวกเขาศึกษาตลาดอย่างรอบด้านวิเคราะห์ข้อมูลเศรษฐกิจ และแนวโน้มธุรกิจ และพิจารณาปัจจัยเสี่ยงต่างๆ ก่อนตัดสินใจลงทุนในสินทรัพย์ใด ๆ ไม่ว่าจะเป็นหุ้นทองคำอสังหาริมทรัพย์ หรือสินทรัพย์อื่นๆ ทุกการตัดสินใจ เกิดจากการประเมินผลตอบแทนที่คาดว่าจะได้รับเทียบกับความเสี่ยงที่ยอมรับได้คนรวยเงียบมุ่งเน้นการใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ และไม่ตัดสินใจจากข่าวลือ หรือแรงกดดันทางสังคม หนึ่งในหลักการสำคัญที่พวกเขาปฏิบัติคือการกระจายความเสี่ยง diversification พอร์ตการลงทุนของคนรวยเงียบมักประกอบด้วยสินทรัพย์หลายประเภทที่มีพฤติกรรมการเคลื่อนไหวแตกต่างกันเช่นหุ้นกองทุนตราสารหนี้ทองคำและเงินสดการจัดพอร์ตแบบนี้ ช่วยลดผลกระทบจากความผันผวนของตลาดหากสินทรัพย์หนึ่งขาดทุนอีกสินทรัพย์หนึ่งสามารถพยุงผลตอบแทนรวมให้มั่นคงได้การกระจายความเสี่ยง จึงเป็นกลยุทธ์สำคัญที่ทำให้พวกเขาไม่สูญเสียความมั่งคั่งในช่วงวิกฤต สิ่งที่ทำให้คนรวยเงียบแตกต่างจากผู้เก็งกำไรทั่วไป คือการเน้นการลงทุนระยะยาว long term investing พวกเขาเข้าใจว่าตลาดระยะสั้นเต็มไปด้วยความผันผวน แต่แนวโน้มระยะยาวสะท้อนมูลค่าที่แท้จริงของสินทรัพย์การถือครองสินทรัพย์คุณภาพดี เป็นเวลานานช่วยให้สามารถใช้พลังของดอกเบี้ยทบต้น และการเติบโตของตลาดได้เต็มที่การไม่ตื่นตระหนกเมื่อราคาลดลง และไม่ตัดสินใจอย่างเร่งรีบตามอารมณ์เป็นสิ่งที่ทำให้คนรวยเงียบสามารถสร้างผลตอบแทนอย่างมั่นคง และต่อเนื่องตลอดชีวิต คนรวยเงียบเข้าใจดีว่าการพึ่งพารายได้เพียงทางเดียวเป็นความเสี่ยง เพราะสภาวะเศรษฐกิจ และตลาดแรงงานมีความไม่แน่นอนสูงพวกเขา จึงสร้างรายได้จากหลายช่องทางทั้งรายได้ประจำที่มั่นคงรายได้เสริมจากงาน หรือธุรกิจขนาดเล็ก และรายได้จากการลงทุนเช่นดอกเบี้ยจากเงินฝากเงินปันผลจากหุ้น หรือค่าเช่าจากอสังหาริมทรัพย์การมีแหล่งรายได้หลากหลายช่วยให้พวกเขามีความยืดหยุ่นทางการเงิน สามารถรับมือกับสถานการณ์ไม่คาดคิด โดยไม่กระทบต่อคุณภาพชีวิต หรือเป้าหมายทางการเงินระยะยาว นอกจากการสร้างรายได้หลายทางแล้วคนรวยเงียบยังมีความสามารถในการบริหารจัดการรายได้ แต่ละส่วนอย่างมีประสิทธิภาพพวกเขาจัดสรรเงิน เพื่อใช้จ่ายในชีวิตประจำวันออม และลงทุนอย่างสม่ำเสมอ และเก็บเงินสำรองฉุกเฉินสำหรับวิกฤตที่อาจเกิดขึ้นการบริหารรายได้อย่างเป็นระบบนี้ช่วยลดความจำเป็นในการกู้ยืมในช่วงฉุกเฉินทำให้สามารถรักษาความมั่นคงทางการเงินได้แม้ในสถานการณ์ที่ท้าทายการจัดการรายได้อย่างชาญฉลาด จึงเป็นหนึ่งในปัจจัยสำคัญที่ทำให้คนรวยเงียบสามารถรักษา และต่อยอดความมั่งคั่งได้ สิ่งที่โดดเด่นอีกประการคือการสร้างรายได้แบบ passive income หรือรายได้ที่เกิดขึ้น โดยไม่ต้องใช้แรงงาน โดยตรงเช่นการถือครองหุ้นที่จ่ายเงินปันผลการลงทุนในกองทุนอสังหาริมทรัพย์ หรือการสร้างธุรกิจที่ดำเนินงานด้วยระบบอัตโนมัติรายได้ประเภทนี้ ช่วยให้พวกเขามีเวลามากขึ้นในการวางแผนชีวิตศึกษาโอกาสใหม่ๆ และต่อยอดแนวคิดทางการเงินเพื่อสร้างความมั่งคั่งเพิ่มเติมการมี passive income จึงเป็นหัวใจสำคัญของกลยุทธ์คนรวยเงียบ เพราะทำให้ความมั่งคั่งเติบโตอย่างต่อเนื่อง แม้ในขณะที่พวกเขาไม่ได้ทำงานอย่างหนักทุกวัน คนรวยเงียบมองหนี้เป็นเครื่องมือทางการเงินที่สามารถสร้างโอกาสได้หากใช้ให้ถูกวิธีพวกเขาแบ่งหนี้ออกเป็นสองประเภทคือหนี้ดี และหนี้ไม่ดี หนี้ดีคือหนี้ที่นำไปสู่การสร้างรายได้ หรือเพิ่มมูลค่าสินทรัพย์เช่นการกู้เพื่อซื้ออสังหาริมทรัพย์ให้เช่าลงทุนในธุรกิจที่มีแผนการชัดเจน หรือการลงทุนเพื่อการศึกษาที่เพิ่มศักยภาพในการสร้างรายได้ในอนาคตในทางตรงกันข้ามหนี้ไม่ดีคือหนี้ที่ทำให้เกิดภาระ โดยไม่สร้างมูลค่าเช่นการกู้เพื่อซื้อของฟุ่มเฟือย หรือสินค้าลักชัวรีโดยไม่มีแผนการคืนหนี้ที่มั่นคง การเข้าใจความแตกต่างนี้ช่วยให้คนรวยเงียบจัดการการเงินได้อย่างมีประสิทธิภาพ และลดความเสี่ยงทางการเงินในระยะยาว ด้านการบริหารความเสี่ยงคนรวยเงียบมีแนวทางที่รอบคอบ และมีระบบพวกเขามีแผนสำรองทางการเงิน เพื่อรับมือกับเหตุการณ์ไม่คาดคิดเช่นวิกฤตเศรษฐกิจภาวะว่างงาน หรือความผันผวนของตลาดพวกเขาแบ่งสินทรัพย์ออกเป็นหลายประเภท เพื่อสร้างสภาพคล่อง และจัดสรรเงินสำรองฉุกเฉินอย่างน้อย 6 เดือนของค่าใช้จ่ายทั้งหมด เพื่อให้ไม่จำเป็นต้องขายสินทรัพย์ในช่วงเวลาที่ตลาดไม่เอื้ออำนวยการมีแผนสำรองเช่นนี้ทำให้พวกเขามีความมั่นใจ และสามารถเผชิญความไม่แน่นอนได้ อย่างสงบ สิ่งสำคัญที่สุดคือคนรวยเงียบไม่ได้หลีกเลี่ยงความเสี่ยง แต่เรียนรู้ที่จะบริหารความเสี่ยงอย่างเป็นระบบพวกเขาวิเคราะห์การลงทุน แต่ละครั้งอย่างละเอียด และกำหนดขอบเขตความเสี่ยงที่สามารถยอมรับได้ risk tolerance พวกเขารู้ว่าเมื่อไรควรลงทุน และเมื่อไรควรถอยออกการตัดสินใจด้วยเหตุผลแทนอารมณ์ ช่วยให้พวกเขาเติบโตทางการเงินได้อย่างมั่นคง โดยไม่สูญเสียความมั่งคั่งที่สั่งสมมาการบริหารหนี้และความเสี่ยง จึงเป็นพื้นฐานสำคัญที่ทำให้คนรวยเงียบสามารถรักษา และต่อยอดความมั่งคั่งได้อย่างยั่งยืน คนรวยเงียบไม่เคยหยุดพัฒนาตนเอง พวกเขามองว่าความรู้เป็นสินทรัพย์ที่ไม่มีวันเสื่อมค่า และสามารถสร้างผลตอบแทนได้ในระยะยาวไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือวิเคราะห์ข้อมูลเศรษฐกิจ หรือติดตามข่าวสารทางการเงิน พวกเขาเข้าใจว่าการเรียนรู้ช่วยให้สามารถตัดสินใจทางการเงินได้อย่างมีเหตุผลลดความเสี่ยง และสร้างโอกาสที่เหนือกว่าผู้ที่ไม่สนใจศึกษาการเรียนรู้จึงเป็นเครื่องมือสำคัญที่ช่วยสร้างและรักษาความมั่งคั่งของพวกเขาอย่างต่อเนื่อง นอกจากความรู้เชิงเทคนิคแล้ว คนรวยเงียบยังให้ความสำคัญกับความฉลาดทางอารมณ์ emotional intelligence เพราะเข้าใจว่าการตัดสินใจทางการเงินมักถูกควบคุมด้วยอารมณ์มากกว่าเหตุผลความกลัวความโลภและแรงกดดันจากสังคม สามารถทำลายการลงทุน และโอกาสทางการเงินได้พวกเขาฝึกฝนการควบคุมอารมณ์เรียนรู้การตัดสินใจด้วยเหตุผล และไม่ปล่อยให้อารมณ์สั้นๆ มีผลต่อการจัดการทรัพย์สินการควบคุมตนเองนี้ เป็นปัจจัยสำคัญที่ช่วยให้พวกเขาอยู่รอดในทุกสภาวะตลาด การเรียนรู้ตลอดชีวิตของคนรวยเงียบไม่ได้มุ่งเพียงเพื่อเพิ่มรายได้ แต่เพื่อพัฒนาความสามารถในการคิดวิเคราะห์ปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลง และมองเห็นโอกาสที่คนทั่วไปมองไม่เห็นพวกเขาเข้าใจโลกเศรษฐกิจที่ผันผวน และเรียนรู้ที่จะสร้างกลยุทธ์ที่เหมาะสมการลงทุน และการบริหารทรัพย์สินของพวกเขา จึงไม่ใช่เรื่องของโชคแต่เป็นผลลัพธ์ของการสะสมความรู้การสังเกตและการวิเคราะห์อย่างต่อเนื่องนี่คือเหตุผลที่ทำให้คนรวยเงียบยังคงเติบโต และมั่นคงแม้ในช่วงวิกฤตทางเศรษฐกิจ วินัยคือหลักฐานสำคัญที่สุดของความมั่งคั่งที่แท้จริงคนรวยเงียบไม่ประสบความสำเร็จเพราะโชคช่วย หรือการลงทุนครั้งเดียวที่ถูกจังหวะ แต่เพราะพวกเขามีวินัยทางการเงินที่มั่นคงในทุกวันพวกเขาออมก่อนใช้ลงทุนตามแผน และไม่ใช้จ่ายเกินรายได้การทำสิ่งเล็กๆเหล่านี้ซ้ำๆเป็นเวลาหลายปีกลายเป็นพลังสะสมที่ยิ่งใหญ่ในระยะยาวหลักคิดนี้เรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นทางพฤติกรรมเพราะยิ่งคุณทำสิ่งที่ดีทางการเงินซ้ำบ่อยเท่าไรผลลัพธ์ก็จะยิ่งงอกเงยขึ้นเรื่อยๆการมีวินัย จึงไม่ใช่เพียงเรื่องของการควบคุมตนเองแต่คือเครื่องมือที่เปลี่ยนการกระทำเล็กๆให้กลายเป็นผลลัพธ์ทางการเงินที่ยิ่งใหญ่ แนวคิดยั่งยืนคือสิ่งที่แยกคนรวยเงียบออกจากนักลงทุนทั่วไปพวกเขาไม่ได้สนใจแค่กำไรในปีนี้หรือเดือนหน้าแต่คิดถึงอนาคตระยะยาวพวกเขาวางระบบทางการเงินที่สอดคล้องกับเป้าหมายชีวิตเช่นการมีเงินเกษียณที่เพียงพอการสร้างรายได้จากสินทรัพย์ และการลดความเสี่ยงในช่วงเศรษฐกิจผันผวนคนรวยเงียบรู้ว่าตลาดและเศรษฐกิจมีวัฏจักรจึงไม่ตกใจเมื่อมูลค่าทรัพย์สินลดลงชั่วคราวแต่กลับมองเป็นโอกาสในการลงทุนเพิ่มแนวคิดนี้ทำให้พวกเขาเติบโตอย่างต่อเนื่อง โดยไม่ต้องพึ่งดวงหรือการคาดเดาพวกเขาเลือกมั่นคงมากกว่ารวดเร็ว และนั่นคือเหตุผลที่ความรวยของพวกเขายั่งยืน ท้ายที่สุดคนรวยเงียบเข้าใจอย่างลึกซึ้งว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงไม่ได้หมายถึงการมีเงินมากที่สุดแต่คือการมีชีวิตที่สมดุลและสงบสุขพวกเขาให้ความสำคัญกับสุขภาพกาย และใจความสัมพันธ์กับคนรอบข้าง และความพอเพียงในการใช้ชีวิตความรวยที่ยั่งยืน จึงไม่ได้วัดจากบัญชีธนาคารเท่านั้น แต่จากความสามารถในการใช้เงินเพื่อสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นวินัยความคิดระยะยาวและสมดุลชีวิตคือสามเสาหลักที่ทำให้คนรวยเงียบสามารถรักษาความมั่งคั่งได้อย่างมั่นคง และยังคงมีความสุขในทุกช่วงของชีวิตเพราะแท้จริงแล้วความรวยที่ยั่งยืนคือการมีทั้งเงินและความสงบใจอยู่ในมือพร้อมกัน สรุปแล้วความรวยเงียบไม่ใช่เรื่องของโชคหรือจังหวะชีวิตแต่คือผลลัพธ์จากความคิดที่มีระบบและวินัยทางการเงินที่มั่นคงคนที่รวยเงียบไม่ได้มองความมั่งคั่งเป็นเรื่องของการโชว์ฐานะ แต่เป็นเรื่องของการสร้างความมั่นคงให้ชีวิตอย่างยั่งยืนพวกเขาเข้าใจกลไกของเงินเข้าใจว่าการเก็บออม และลงทุนอย่างมีเป้าหมายจะนำไปสู่ความมั่งคั่งในระยะยาวมากกว่าการใช้จ่ายเพื่อสร้างภาพลักษณ์ในระยะสั้นความเข้าใจในหลักเศรษฐศาสตร์ส่วนบุคคลเช่นดอกเบี้ยทบต้นการบริหารความเสี่ยง และการกระจายรายได้ ช่วยให้คนกลุ่มนี้ใช้เงินอย่างมีประสิทธิภาพมากที่สุด การจะเป็นคนรวยเงียบไม่ได้เริ่มจากเงินก้อนใหญ่แต่เริ่มจากแนวคิดและพฤติกรรมที่ถูกต้องพวกเขาให้ความสำคัญกับการวางแผนการเงินการตั้งเป้าหมายที่ชัดเจน และการใช้ชีวิตอย่างมีเหตุผลการลดหนี้การลงทุนอย่างต่อเนื่อง และการควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ให้เกินรายได้เป็นหลักการพื้นฐานที่คนรวยเงียบทุกคนทำได้ โดยไม่ต้องพึ่งโชค หรือความสามารถพิเศษการมองการไกล และไม่ไหลไปตามกระแส สังคมทำให้พวกเขาสามารถสะสมทรัพย์สิน โดยไม่ตกอยู่ในวงจรของการใช้จ่ายเกินตัว สุดท้ายความรวยเงียบคือการเข้าใจว่าความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้หมายถึงการมีเงินมากที่สุด แต่หมายถึงการมีอิสระทางการเงินมีเวลาทำในสิ่งที่รัก และไม่ต้องกังวลกับภาระทางเศรษฐกิจในอนาคตคนรวยเงียบ จึงไม่ได้ต้องการให้คนอื่นเห็น แต่ต้องการให้ชีวิตของตนมั่นคงมีระบบ และเติบโตอย่างต่อเนื่องการใช้ชีวิตแบบมีวินัยเรียนรู้ตลอดเวลา และไม่หลงกับความฟุ่มเฟือยคือหลักฐานของการเป็นคนรวยเงียบ ที่แท้จริงและนี่คือแนวทางที่รวยไม่ยาก อยากให้ผู้ฟังทุกคนเริ่มต้นทำตั้งแต่วันนี้ เพื่อสร้างความมั่งคั่งอย่างยั่งยืนในระยะยาว ขอบคุณที่รับชมครับนี่คือช่องรวยไม่ยาก ที่จะช่วยให้คุณเข้าใจเรื่องการเงินอย่างมีเหตุผล และใช้ชีวิตอย่างมีอิสรภาพทางการเงินพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ